ปิดสวิตซ์3 ป.คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมกันค่ะ
นะชาวบ้านเขาถามครับ ชาวบ้านเขาถามบอกเป็นไงล่ะปิดสวิตช์3 ป.เป็นยังไงล่ะตอนนี้ดูร้านค้าสิครับเงียบเหงา <coughs> เงียบเหงาปิดสวิตช์กันหมดเลยตอนนี้ นะ ขณะร้านปลาหมึกเนี่ยนะร้านปลาหมึกเนี่ย เงียบเหงาเลยนั่งมองลูกค้าเลยเมื่อไหร่จะลูกค้าจะมาว่า <laughs> นะฮะ นะ เป็นไงล่ะปิดสวิตช์3 ป.นะครับพ่อค้าแม่ค้าพากันถล่มอุ๊งอิ๊งยับเลยครับตอนนี้ นะ นะ ปิดหาป้ามึงเหรอ นะ ปิดหาบิดาชั้น14มึงเหรอ นะปิดหา พ่อเทวดาคุณเหรอ นะปิดทำไมสวิตช์3 ป.ปิดทำไมครับ นะปิดแล้วมันช่วยประชาชนอยู่ดีกินดีไม่ถามเลยเนี่ยตอนเนี้ย นะ ไอ้พวกกองเชียร์กองหนุนนี่ก็บอกนะอะไรนะโอ๊ยเขาแค่มาแค่4 เดือนเองเองทางจะให้ เนรมิตอะไรนักหนาทำแค่4 เดือนยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ย นะ ก็ตอนถ้าเลือกลุงตู่อยู่นะเลือกลุงตู่ป่านนี้ก็จบแล้วครับก็ไอ้พวกเสื้อแดงมันเลือกตั้งไม่เป็น มันเลือกตั้งคำมันเลือกตั้งอ่ะตามกระแสอุ้งอิงอ่ะตามกระแสปิดสวิตช์3 ป.อ่ะ แล้วถามว่าทำไมถ้าดีจริงทำไมคนไม่เลือก ก็มันไปหลงคารมพวกนักการเมืองไงก็ลุงตู่หาเสียงไม่เก่งไง สร้างกระแสไม่เก่งไง มันก็เลยไปหลงคารมพวกนักการเมืองพวกอุ้งอิงพวกพรรคส้มกัน นะ ชอบมาพูดอยู่นั่นแหละว่าโอ๊ยถ้าดีจริงทำไมคนไม่เลือกถ้าดีจริงทำไมคนไม่เลือกล่ะแล้วเป็นไงล่ะตอนเนี้ยดีจริงไหมล่ะ อันนั้นแหละเขาเรียกว่าคนเลือกตั้งอ่ะพวกไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา นะฮะ มันมีคนแบบนี้เยอะในประเทศไทยมันเป็นพวกเลือกตั้งไม่เป็น มันเป็นพวกไม่รู้เหนือไม่รู้ใต้ไม่รู้อะไรดีไม่ดีมันเป็นพวกไม่รู้ มันก็เลยใช้จุดอ่อนนี่แหละตรงเลือกตั้งนี่แหละนะ มันเป็นนักเลือกตั้งมันเก่งหาเสียงมันเก่งเก่งเลยแหละนะ มันปิดสวิตช์3 ป.เนี่ยโอ้ยหาเสียงเก่งเก่งแต่ตอนมาบริหารนะมันคนละเรื่อง นะถ้าลุงตู่อยู่ป่านนี้ก็ ไม่มีมาทำคลิปอย่างนี้หรอก นะครับชาวบ้านก็ขายดงขับดีขายดิบขายดีคนละครึ่งใช่ไหม เขาก็มีคนละครึ่งอ่ะขายดิบขายดีเลยแหละนะครับ เชื่อไหมล่ะ นะ ก็ที่มันเลือกตั้งแพ้ก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าคนมันเลือกตั้งไม่เป็น นะ เดี๋ยวเลือกตั้งอีกลุงก็แพ้อีกนะครับเพราะมันเป็นอย่างนี้เพราะคนมันเป็นอย่างนี้ นะ มันไม่ได้ว่าเลือกตั้งนี่คือเลือกคนดีเนี่ยนะมันเลือกคนตามกระแส มันมีการสอบคัดเลือกเลือกตั้งไหมล่ะ ถ้ามีเนี่ยเขาพอว่าไปอย่างอันนี้เลือกอะไรก็เลือกไปเถอะ ถ้ามีการสอบคัดเลือกให้คนไปเลือกตั้งได้เนี่ยยังพอโอเคหน่อย ก่อนจะไปเลือกตั้งนะคุณต้องผ่านการทดสอบก่อนนะว่าคุณจะเลือกแบบไหนคุณจะเลือกอะไรยังไงโอ้ถ้าเลือกอย่างนั้นนะรับรองลุงตู่ชนะขาด ถ้าเอาคนเลือกตั้งเป็นน่ะนะ เลือกที่มันรู้เรื่องรู้ราวอ่ะ นะ <laughs> นะครับโอ้ เลือกตั้งแบบนี้เนี่ยนะเดี๋ยวไอ้พรรคส้มพรรคแดงก็ชนะเดี๋ยวรอดูครับเดี๋ยวเลือกตั้งคราวหน้าเดี๋ยวพรรคส้มชนะเดี๋ยวก็มาโวยวายกันอีกนะ เดี๋ยวจะหนักกว่านี้อีกไม่ต้องห่วง นะก็ไม่เป็นไรหรอกก็ให้ชนะไป จะได้ตอกฝาโลงทีเดียวพ่อค้าแม่ค้าจะได้ปิดสวิตช์ทีเดียว นะครับ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ